แฟนหวยแห่คอมเมนต์ตัวเลขกันสนั่น เมื่อ อ๋อม สกาวใจ นักแสดงสาวดวงเฮงเผยเลขเด็ดงวดประจำวันที่ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุด อ๋อม สกาวใจนักแสดงซุปตาวัย สี่สิบหก ปี ได้โพสต์ภาพถ่ายขณะยืนโพสท่าสวยประกบรถหรูคราว เจ แซด เอส หนึ่งร้อยสามสิบสาม สีดำเงาวับให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรม แอดมุมซากาโอใจต้องอุทานร้องว้าว เท่านั้นยังไม่พอ เพราะงานนี้อ๋อม สกาวใจยังเขียนถึงความเท่ความสวยและความหรูหราของรถคันนี้ ผ่านแคปชั่นที่แนบมากับภาพถ่ายดังกล่าวอีกด้วย ยากูซ่ามะ เพิ่งไปรับมาจากอู่เลย คราว เจ แซด เอส หนึ่งร้อยสามสิบสาม ท่ามกลางชาวเน็ตที่สะดุดตาเห็นทะเบียนรถสองตัว หกสิบ และเข้ามาคอมเมนต์ว่าได้เลขแล้ว ศูนย์หก หกสิบ ขอบคุณครับ หกสิบ เลยแม่ หกสิบ ศูนย์หก ใช่ไหมแม่งวดนี้ อั้นครับ หกสิบ ซึ่งก็ทำเอาบรรยากาศในช่องคอมเมนต์คึกคักน่าดูเลยทีเดียว